เจ็ดโมงแล้วนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นค่ะ เจ็ดโมงแล้วค่ะพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น ตามที่ กล่าวไว้ว่าพระอาทิตย์ใกล้โลกนะคะ เมื่อวานนี้กลางวันก็ร้อนค่ะ นี่ค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ กลางวันก็จะร้อนนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ เช้ามืดหนาวค่ะ เมื่อคืนนะเริ่มหนาว เช้ามืดหนาวมากเลยค่ะ หนาวมากเลยค่ะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นนะคะ นี่ค่ะ สายแล้วพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นนะคะ อันนี้ก็ ถนนอีกฟากหนึ่งของ ของชลประทานนะคะ ว่าเขามาเอ่อทำ ทำ ทำให้เตียนขึ้น ทำให้เตียนขึ้นก็ สัญจรไปมาสะดวกนะบ้านฝั่งนู้นน่ะ ก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เมื่อก่อนก็จะมี ดูดูดู ก็ จะมีบ้านเรือน ถัดไปเนี่ยเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถนนฝั่งนี้จะ จะเป็น ลาดปูนซีเมนต์นะคะ สุดเขตตำบล บางขันหมากก็จะเป็นโพธิ์แก้วเขาจะลาดยางนะคะ หลบรถมาลูกหลบรถมารถมาลูก หลบรถมา มาจะลาดยางนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นป่าไงป่าป่านาทึบเลยไม่ได้ทำนานแล้ว อันนี้มันก็ทำให้น่ากลัวนะคะ เวลาจะขับขี่กัน แต่ตอนเนี้ย พอเกตแล้วเกตแล้วก็จะโล่งนะคะ มันโล่งโล่งแล้วก็ มันก็ไม่น่ากลัวนะคะ เมื่อก่อน จะเป็นป่าเลยอะเหมือนเหมือนฝั่งเนี้ยเป็นป่าแบบเนี้ย ตรงริมคลองริมชนริมคลองชลประทานเนี่ยนะมันก็จะเป็นป่า มันก็น่ากลัวเหมือนกันแหละ มันจะบังไง แต่นี่ถ้าโล่งๆ การสัญจรไปมามันก็ยังสะดวกนะคะ ก็หวังว่า จะพัฒนาถนนให้มัน เทียบเท่าฝั่งนี้นะคะ รถวิ่งก็จะเป็นฝุ่นนะฝั่งนู้นยังเป็นฝุ่นอยู่ ก็ อืม จริงๆมันก็อยู่อำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมือง ฝั่งนู้นเป็นทุ่งนาค่ะ ถัดจากป่าจะเป็นทุ่งนานะคะตำบล ตำบลบางขันหมากนี่ก็ จะทำนากันค่ะ แต่ก็น้อยรายนะคะเหลือไม่กี่รายนะคะ เหลือเหลือไม่กี่ราย ในการทำนานะคะเด็กรุ่นใหม่ก็ ไม่นิยมค่ะไม่นิยมทำนานะคะ เงียบค่ะถนนจะเงียบนะคะ เจ็ดโมง สายอีกหน่อยนั่นแหละสายอีกหน่อยนะคะ เจ้าสามสี สายอีกหน่อยถึงจะเริ่มสัญจรไปมาไปทำงานกัน นี่คือทางเข้าเมืองค่ะ ประมาณห้ากิโลนะคะ เข้าตัวเมืองลพบุรีนะคะแต่เป็นเมืองเก่าค่ะ เป็นเมืองเก่านะ จะเป็นเมืองเก่าค่ะ เจ้าสามสีก็มะกรูดไม่เอาไม่ตะกายแม่ กูดก็จะตะกายนะคะ ชุดก็เปื้อเปื้อนแล้วนะ พาเขามาขึ้นถนนเล่นค่ะ เราก็มาเดินออกกำลังด้วย วนไปวนมา ก็เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ เจ็ดโมง พี่พิมพ์ก็ ลงเท่านี้ก่อนนะคะ